สวัสดีครับ FC คนชอบมีดครับ น้าตี๋ได้เปลี่ยนช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตร 2 นะครับ เปลี่ยนเป็นช่องคนชอบมีด by น้าตี๋มีดเดินป่านะครับ มากับคลิปใหม่ครับ โอ้โห หายไป เป็นเดือนมั้งครับ เป็นเดือนเลยครับ หายไปเป็นเดือนเลยนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า 1 เดือนครับ มาครับ วันนี้มีมีดของช่างหยอยครับ อดีตแชมป์ประเทศไทยนะครับ แชมป์แข่งขันมีดอีเหน็บประเทศไทยครับ ได้แชมป์2สนามนะ แต่นาทีจำไม่ได้ น่าจะเป็นสนามอะไรเนี่ย 3 กับสนาม 8 นะ เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาดูครับ เล่มที่ 1 2 3 ราคาเล่มละ 900 บาทเป็นเหล็กแหนบนะครับ เล่มที่ 4 เป็นใบจอบหมุนหรือใบโรตารี่ครับ ราคา 900 บาทครับ ส่วนเล่มที่ 5 เป็นเหล็กตะไบครับ เหล็กตะไบราคา 1,000 บาทครับ มาดูสเปคของเล่มที่ 1 กันนะครับ โอ้โห สวยมากๆครับ นี่ครับ เหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำฝีมือช่างหยอย ความยาวอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดตรงนี้ครับ 2.5 สันหนา 6.5 มิล หนาๆเลยครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ไผ่ตัน นี่คือศิลปะของธรรมชาติครับ แล้วก็ช่างหยอยนี่เคาะลายปลอกตรงนี้ให้ด้วยนะ สวยมาก ตัวนี้เป็นปลอกสแตนเลสนะ แต่แกใช้ไฟพ่นจนสีออกเป็นสีทองนะครับ ถ้าไฟแรงขึ้นกว่านี้ก็จะกลายเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ ทองทองฟ้าฟ้าสลับกันนะ สวยมากครับ 900 บาทครับ ทั้งหมดไม่มีซองใส่มีดนะครับ ต่อไปเล่มที่ 2 ความยาวใบมีด 10.1 นิ้ว ความกว้าง 2.5 สันหนา 6.5 มิล เนี่ยงาน handmade เลยครับ ด้ามจับ แหมด้ามทุกเล่มทรงจะสวยนะเนี่ยโค้งๆลงมานะ สวยงามมาก ใครที่ต้องการมีดใช้งานหนักนะต้องตัวนี้เลยนะครับ นี่ผลงานช่างหยอย เล่มที่ 3 ความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้ว ความกว้าง 2.5 สันหนา 7 มิลครับ คือดูแป๊บเดียวก็รู้ สัน 7 มิลครับ แป๊บเดียวนี่รู้เลย นี่ด้ามจับ สวยดูครับ เห็นไหมครับ สวยทุกเล่มนะ สวยทุกเล่มเลย เพื่อนๆสนใจนะครับ แอดไลน์ใต้คลิปนะ มาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับ ผ่านไปกับเหล็กแหนบครับเล่มที่4นี่เป็นใบจอบหมุนตัวนี้ ฟันไม้ได้ลาบแล่หั่นซอยได้หมดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตั้งใจทำให้คมมันบางเห็นไหมคมมันบาง ความยาวอยู่ที่10นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.2 สันหนาอยู่แค่3มิลครับ3มิล ด้ามเป็นด้ามไม้ไผ่ ทรงสวยด้วยนะครับเนี่ยดูครับ มาสไตล์มีดแคมป์นะครับ สไตล์มีดแคมป์มีดลาบ สวยมากครับ ตัวนี้ก็900บาทนะครับ900บาท อ้าวต่อไปตัวนี้โอ้ยาวตรงเอื้อมมือครับนี่เป็นเหล็กตะไบ นี่ครับเหล็กตะไบ สวยงามมากๆครับ ความยาวครับ ความยาวอยู่ที่13นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.7 ครับ 1.7 นิ้วสันหนา5มิล อ่ะสันหนา5มิล สวดทรงองค์เอวนี่ดี นะ ดีจริงๆ 1,000 บาทนะครับ มาทวนราคากันนะครับเล่มที่1 2 3เป็นเหล็กแหนบครับราคา900บาทเล่มที่4เป็นใบจอบหมุนสไตล์มีดแคมป์900บาทเล่มที่5เหล็กตะไบครับราคา900บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆสนใจนะครับก็ แอดไลน์ใต้คลิปหานาตีได้ฝากช่องใหม่ด้วยครับช่องเดิม แต่ว่าเปลี่ยนไม่รู้จะพูดไงนะช่องใหม่จริงๆมันก็คือช่องใหม่ นะครับช่องใหม่อีกช่องหนึ่งแต่แค่เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อเป็นจากมีดเดินป่ามีดการเกษตร2เป็น คนชอบมีดบายน้าตี๋มีดเดินป่านะครับสวัสดีครับ